ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝัน
ต่อไปนี้ ถ้าสามีคุณตามมาทำร้ายคุณกับลูกอีก คุณต้องบอกผมนะครับ นัตตี้เป็นเพื่อนกับยายตอง ผมเป็นห่วงแก เหมือนแกเป็นลูกผมคนหนึ่งเหมือนกันครับ จะพยาบาล หรือใครสักคนก็ได้ครับ ที่สามารถจะดูแลเดือนตองและก็ผม ได้ทั้ง3คน คนที่จะมาดูแลคนที่ผมรักผมก็ต้องหาคนดีๆคนที่สามารถจะอยู่ด้วยกันไปนานๆช่วยเหลือดูแลกันไปตลอด เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันครับ
เนตตี้จะต้องมีชีวิตที่ดี มีความสุขเหมือนคนอื่น ชีวิตเราสองคนจะต้องไม่พลาดอีก
ถ้าแม่จะดื่มให้เมาขนาดนี้วันหลังดื่มอยู่บ้านก็ได้นะ
ก็แม่มีความสุขอะแม่ก็ต้องฉลองสิ แม่ดีใจนะลูก ที่ต่อไปเนี้ย ครอบครัวเราจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง
แม่รู้ได้ยังไง ว่าครอบครัวเราจะกลับมามีความสุขอีกครั้งอะ
แม่มองจากรอยยิ้มของโรสไง แม่เห็นโรสยิ้ม โรสมีความสุข แม่สัญญานะลูก ว่าชีวิตของโรสต่อไปนี้ จะต้องกลับมาเหมือนตอนที่อยู่กับป๊า โรสจะต้องกลับมามีทุกอย่าง มีแม่ มีโรส มีอาจรน ครอบครัวเราจะต้องกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง
น่ารักนะ
ผมจะทำให้ชีวิตคุณกับลูก มีความสุขที่สุด ต่อไปนี้ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไร ผมจะทำให้คุณทุกอย่าง เดี๋ยวผมพาคุณขึ้นไปพักก่อนนะครับคุณวัน
นอนหรือยังอ่ะ
ยัง มีอะไร
แม่หลับแล้วใช่ไหม ลงไปคุยข้างล่างหน่อย
ผมง่วงเอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะ
คุณอยากแต่งงานอยากมีลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นคุณต้องรีบไปหาผู้ชายคนอื่นแล้วแหละเพราะผมคงช่วยคุณไม่ได้
วันนี้คุณไปรับฉันที่โรงเรียนหน่อยสิ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร